เย้มาถึงไปที่เรียบร้อยแล้วนี่ออกของโลมเลยโอ้โหภาพกราฟิกอย่างสวยว่ะน้องๆโอ้ยโอ้ตัวนี้ใช้มานาด้วยเนี่ยโอ้น่าจะได้จัง อ่ายืนยันยืนยันนะเออ ไหนดูซิว่าตัวละครนี้เป็นยังไงบ้างเอ่ยตัวละครที่มักจะโดนแบนมากที่สุดในบรรดา โลมิงเอาจริงเราก็อยากเล่นเราก็อยากเล่นใน ใน rank นะนะแต่ปัญหาก็คือมันโดนแบนบ่อยเยอะมากจนผมไม่ได้จับเลยนั่นน่ะสิโคตรเสียดายจัดๆเลยอะครับคุณผู้ชมฮะ ไอ้นี่เนี่ย โอ้โหนี่ระเบิดเวลา โอ้เอาโอ้มันสามารถระเบิดอย่างนี้ได้ด้วยเนี่ยโคตรดีเหมือนกันแต่ที่แน่คือทำไม ไอ้นี่ของเรามันไปอยู่เลนนวะนะ นั่นสิ ตัวละครเราก็เบาเบาเอานี่ไป โอ้นี่เนี่ยโอ้ยน้องน่ารักว่ะ ตีเลยตีเลยเป็นไม่ได้ตีได้ตีตีได้ตีเออนั่นแหละตีมาเลย เอาจริงเราก็ไม่รู้หรอกนะว่าตัวนี้มันเล่นยังไงอ่ะอุ้ยแต่ก็เล่นเออน่าจะเล่นง่ายว่ะ โอ้สวยว่ะ อืมเอาว่ะเอาเรื่องเอาเรื่องอยู่เอาเรื่องอยู่ เล่นบนเล่นอะไรกันครับเนี่ย ปึ๊บอะดิ เออสวยงามครับเป็นไง เฮ้ยเล่นง่ายดีนะเอ้ยได้อยู่น่าจะเป็นตัวละครอาจจะเป็นตัวละครโปรดผมเลยก็ได้นะแต่อาจจะงงๆเรื่องสการกด skill สอง skill หนึ่งนะ เดี๋ยวผมขอลองนะ อ๋อมันคือระเบิดด้วยโอเคเข้าใจแล้วอ๋ออย่างนี้นี่เองกูก็ว่าอยู่อุ้ยอุ้ยมันเป็นตัวโกงเลยนี่หว่า เออเข้าใจแล้วมันเป็นตัวโกงเลยนี่หว่าแล้วแต่ไอ้ carry ทีมเรานี่มันอยู่ไหนวะ เอ้ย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  โอ้มีอย่างนี้ด้วยไหมโอ้ เฮ้ยเพื่อนทำอะไรอยู่เพื่อนเพื่อนทำอะไรอยู่เพื่อน อาซี่อะไรเอ้ยไปไหนจ๊ะเอา <coughs> ผิดด้าน เอาสวย <laughs> เมื่อกี้ยิงผิดด้านโทษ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 ไม่เป็นไร เอ้ยอยู่เลนนี้แล้วมันแล้วมันเงียบหน่อยอ่ะขอไปช่วยเลนบนก่อนดีกว่ารู้สึกว่าเลนนี้มันเงียบเงียบ ปึ๊บอืมสวยป่ะ เฮ้ยไปไหนจ๊ะ อะไร เฮ้ยขึ้นไปทำไมไม่ขึ้นผมหรือว่าเกาะหรือหรือว่าเราเกาะไม่เป็นนั่นสิปัญหา ไปไปเลนล่างกันเองนะเราไม่ไปกันแล้ว เฮ้ยเลนบนอ่ะขอตะลุมบอลด้วยสิอ่าเรียบร้อยเลนบนตู เอาสิ เอาสิ ไปไหนจ๊ะ ไปไหนจ้า ไปไหนจ้าเออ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 เรียบร้อย bye bye ไปไหนจ้า ปุ๊บไปไหนจ้าสวยครับ เอโน อะไรครับเนี่ย สวยครับ bye bye โอ้ ของจริงนะงงกับการกด skill ตัวนี้มากเลย มันจะระเบิดบ้างคือหลากหลาย skill อะเอาง่ายๆตัวเนี้ย อันแน่ ลาช็อต ลาช็อตอะไรอะไร โอ้อย่างนี้นี่เองโอ้มันอุ้ยระเบิดได้เรื่อยๆนี่ว่ะอุ้ยอุ้ยโอ้โหโหดเอาว่ะเอาเรื่องอยู่ เอาเรื่องอยู่เออสวยชิบหายแล้ว เอาดิเอาดิ เอาดิเอ้ยเอ้ยสวยงามครับบ๊ายบาย โอ้ยอิ่มอร่อยจังเยยอิ่มอร่อยจังเยยเฮ้ย จึ๊บ เอาดิเอาไง เอาไง โอ้ปะโถย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอะไรไม่รู้อะไรไม่รู้ถอยมาก่อน ไปดีกว่าไปอยู่เลนล่างฮะ เฮ้ยเลนล่างกำลังทำอะไรอยู่ครับ อุ้ยคุณผู้ชายครับ คุณทำอะไรอยู่กันอยู่ครับ เอาโถย เอาแม่งเอ้ย skill ไม่ skill ไม่โอ้แต่จะลาช็อตซะหน่อยเออไม่เอาไม่เอาไอ้นี่ไม่เอานี่ อุ้ยตายแล้วขอโทษด้วยพอดีช่วยไม่ทันอ่ะ เอ ปึ๊บ เอาสิ เอาสิ เรามีระเบิดอะเอาดิเรามีระเบิดระเบิดระเบิดแถบอะ เอาเซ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  ไปดีกว่า อุ๊ยตายแล้ว ตายแล้ว มันเอาเรื่องมันเอาเรื่อง ปึ๊บ ไอ้นี่มันใช้ยังไงอะไอ้แอนติเนี่ยฮัลโหล เนี่ยมันจะติดบ้างไม่ติดบ้างหรือหรือว่าเราต้องระยะประชิดของมันวะไหนดูสิ ปึ๊บ เอ้าอะไรวะเนี่ย อ๋อนี่ไงเออเอานี่มาเอเอตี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 อ้าวชิบหายไอชิบหายแล้วก็กด skill วืด อ้าวโหไอ้มันแม่งวันว้าว่ะ <laughs> แต่ละคนยิงวืดกันทั้งคู่เลยเห็นชัดเจนเลยนะฮัลโหล ว่าทำไมแล้วทำไมเมื่อกี้เราไม่ warp อะหรือว่าเรากด skill หนึ่งเราก็ต้องกด skill สองวะงงเออน่าน่าจะเป็นไปได้น่าจะต้องกด skill หนึ่งแล้วก็กด skill สองก่อน ไหน skill หนึ่ง skill สองไปแล้วบ๊ายบายเออจริงๆด้วยนี่ไงโอเครู้เรื่องแล้วรู้เรื่องแต่ก็ยังงงอยู่ดี <laughs> ตีมันไม่ตีอะ โอเค ไม่น่าว่ามันเลย เล่นล่างอีกแล้วเหรอ ปึ๊บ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 กูโดนอะไรวะเนี่ย อันนี้สวยบ๊ายบาย อันนี้ อันนี้ สวยงามครับ สวยงามครับ เฮ้ยอะไรครับเนี่ยอะไรครับเนี่ย อะไรครับเนี่ย ระเบิดดังตุ้ม ปะโถย อืมจะทำไงดีนะให้ได้ last shot จริงๆจังๆนี่ ไอ้โรซ่าไอ้โซล่าโซล่าแม่งโรซ่ากูเรียกเป็นกูเรียกเป็นไอ้นี่เลยบงบงแบ็คพิงเลย ปึ๊บอ่านี่ไงนี่ใช้วิธีนี้จริงด้วย อันนี้ไอ้ระเบิดระเบิดตุ้มตามระเบิดตุ้มตามระเบิดตุ้มตามสวยพี่สวยฮะปิดโต๊ะกูโทษด้วย ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บปึ๊บเฮ้ยไอ้กอกหัวกอกหัวกอกหัวเอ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 อเออเออกูไปละบ๊ายบาย last shot เออระเบิดกูแตก เอ้ยขอโบกด้วยดิเห็นตะลุมบอลกันนะโอ้ยน่าอันนี้น่าสนใจกันเลยขอไปด้วยขอไปด้วยฮัลโหล เพื่อนเพื่อนขอลุยตะลุมบอลด้วยสิ ปั๊บอือหืออือหือโอ้โหอ่ะ เออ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 ไอ้เหี้ยเอ้ยเออเออขอบคุณครับ <laughs> กูแจกชิบหาย โอเคกำลังไปช่วยนะครับ เอาจริงนะตอนแรกมันก็ดีๆอยู่นะทำไมหลังๆไม่เราเริ่มเราเริ่มแจกแล้วว่าแต่จริงดูจากสกอร์แล้วแม่งไม่น่าแจกหรอกคุณดูสกอร์ทีมนู้นกับทีมนี้สิอะไรครับเนี่ยงงงงกับทีมอยู่ เอ้ย เพื่อน อือหือ เอาสิ เอาสิ ระวังมาละเอาเอาไงเอาไงระหว่างเจ้าเจ้านู้นกับเจ้านี้เอาไงเอาไงเอาเล่นๆอะไรไงครับเนี่ย โอ้โหโอ้โหโอ้โห เอาสิเอาสิตีไหมตีไหมตีได้นะตีได้นะใช่ตีได้นะ อืม มันเห็นเราได้ไงวะ มันมีป้อมให้เดินอะ ตายอะไรวะน่ะ อืมต่างคนต่างระเบิดแต่ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าระเบิดใครเป็นระเบิดใครเห็นมันซ้อนทับกันหลายตัวเหลือเกิน เอาสิเอาสิโอ้โหมันโอ้โหมันยังอีกได้อะเนี่ย เล่นเล่นบ้าอะไรตัววะเนี่ย เอาสิ วางระเบิดมั่วๆเลย เราก็ไม่รู้หรอกว่าระเบิดใครเป็นระเบิดใครอ่ะ เออ เอาอะไรเนี่ยเพื่อนตะลุมบอลหน่อยเพื่อนตะลุมบอลหน่อยไอ้แล้วก็ตีไม่ได้ เอาอะไรครับเนี่ย เอาอะไรวะเพื่อนก็จุจุกไปจุกมางงงงงงกับเพื่อนเหมือนกัน เอ้ย อืมเอาสิ อุ้ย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  เฮ้ยใจเย็นเนี่ยเบาได้เบาเบาได้เบาเบาได้เบา เอ่อแล้วใครจะไปเล่นล่าง เราเหรอ อืมไม่น่าใช่มั้ง โอ้ไอ้ไอ้กอดติดแม่งก็แม่งก็ไม่ได้กดง่ายๆนะเอาจริงๆไอ้กอดติดเนี่ยเพราะว่าไอ้กอดติดมันต้องอยู่ในระยะขอบเขตของมันอะแล้วไอ้ขอบเขตของมันคือใกล้ใกล้คือมันไม่ได้เหมือนอาญาเออถ้าอาญาใน อาร์ วี มันก็ยังพอแบบเออในยังพอกะได้ไงแต่ไอ้นี่แม่งกะยากยาก แถมระเบิดการปาแต่ละดอกทีนี่คือกูก็ไม่รู้จะปายังไงดี เอาดิ เอาสิ เอาไง What the hell เอาสิ เอาดิ ไม่กูกระโดดไม่ได้เลยวะ นั่นน่ะสิ ปึ๊บ ปึ๊บ ปึ๊บสวย สวยสวยใช่แล้วก็สวยใช่แล้วก็สวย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 ไม่ไม่ไม่ อ้อ ข้างชั่วกลับบ้านไว้แล้วแรบ โอ้โซล่า เออโซมันก็เรียกถูกเลยดีกว่า ชิบหาย เอ้ยไอเพื่อนเวนฮัลโหล มึงไปไหนไกลๆวะ เออเออเออต่างคนต่างเกาะเอาดิเอาดิต่างคนต่างเกาะเอาดิเอาดิเอาดิเออนั่นแหละเอ้ยเอ้ยลาช็อตลาช็อตโอ้โหแม่งเอ้ยเออเออเอออะไรครับเนี่ยอะไรครับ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 เอ้ยอุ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 ้ยโยโย่โยโย่ โยโย่เอ้ยเอ้ยเอ้ยระเบิดระเบิดระเบิด โอ้โหไอ้ไอ้นั่นก็เร็วเกินไอ้นั่นก็เร็วเกินไอ้นั่นก็เร็วเกินเฮ้ย เฮ้ยปึ๊บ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 เฮ้ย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 เฮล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 โอ้ยคนแรงเลย เอาไงเอาไงปึ๊บ เอาดิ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 เฮ้ย เรียบร้อย เอาจริงนะ เล่นตานี้กูแล้วงง <laughs> แต่อย่างน้อยก็ยังดีที่เราได้ฝึกตัวละครอย่างกรูนะ เพราะว่าเราก็ไม่ไม่ได้จับในแรงเลยเอาจริงเพราะตัว มันเป็นตัวละครที่มักจะโดนแบนมากที่สุดแล้วก็มักเป็นตัวละครที่แทบไม่ได้จับด้วย <laughs> แต่ก็ถือว่าตัวละครที่เล่นมันดีนะเล่นมันดีเออเออก็ถือว่าค่อนข้างหลากหลายในการเล่นดีเออเนาะ เออดีดีดีกดไลค์กดไลค์เลยโอเคสำหรับใครที่ชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดไลค์กดแชร์คลิปนี้ขอลาตัวไปก่อนนะครับผมแล้วเจอกันครับ